สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมวันนี้มาให้พวกพี่ดู รูปถ่ายปู่เที่ยงนุมนาลายมือพ่อป่องหมึกบิ๊กนะครับผมนี่อันนี้เขียนใหม่กับเขียนเก่าอันนี้ลายมือเก่าอันนี้ใหม่นะครับแต่ทุกรายการประกันแท้หมด ลายมือใหม่ลายมือ เก่านี่ก็คือยุคปลายเหมือนกันยุคปลายแต่ว่าลายมือไม่ใหม่นะครับอันนี้คือเขียนใหม่ดูจากสีดูจากกระดาษ ดูด้านหน้าอันนี้หิ้งเก่าอันนี้จากหิ้งเต็ม เปรียบเทียบไปดูเลย นะครับแต่ว่าคือยุคปลายทั้งหมด ยุคปลายทั้งหมดในรายการนี้แต่แก้เป็นหมึกบิ๊กจะมีหมึกบิ๊กกับหมึกธรรมดา นะครับนี่ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆ แล้วฉากเป็นฉากนิยมเลยสองฉากนี้หายากฉากนี้ถือว่าหายากหิ้งเก่าอันนี้หิ้งเต็ม นะครับไม่มีอะไรมากวันนี้มาให้ชมเฉยๆพี่ให้ชมด้านหลัง ความแตกต่างเฉยๆนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ